กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผมเหมือนเดิมนะผม ART com นะครับผมวันนี้อยู่ที่เกมที่มีชื่อว่า Soul knight กันอีกแล้วนะครับซึ่งในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปรับสัตว์เลี้ยงนะครับคู่หูใหม่นะครับในด่านของ ผู้ด่านบุกเบิกตรงนี้นะครับผม portal โบราณนะครับก็จะเป็นด่านก็จะไม่ใช่เป็นด่านดิก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่ต้องที่ต้องอัปเดตนะครับอันดับแรกคุณต้องอัปเดตเกมก่อนนะเพราะว่าอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับมันมีโหมดให้ไม่ใช่มีโหมดมีภารกิจให้นะครับก็ ขอทำการไปหนึ่ง ให้สัตว์เลี้ยงนิดหนึ่งนะครับ โอเคผมเป็นช่องโซไนท์ไม่ใช่ช่องโซไนท์ดิเออช่องช่องโซไนท์ต่างประเทศนะครับเขา ทำมาว่าเออมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะความสามารถของเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ย ก็ บอกความสามารถกันเลยนะความสามารถของเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เนี่ยก็คือเมื่อเวลา ไอเทมอะไรตกเนี่ยเป็นชิ้นส่วนเนี่ยเราไม่ต้องเดินไปกดคลิกคลิกเก็บนะครับก็ สัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็จะเก็บมาให้เรานั่นเองนะครับประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวขอทำการให้ เออชุบ เอาให้น้องน้องหมูก่อนนิดนึง เออตั้งแต่ตอนบั๊กตัวนั้นน่าจะทำให้เสร็จสักทีเนาะ นะครับ ฉันอิ่มแล้วพาฉันไปเล่นพาฉันไปสู้สิได้เลยไอหมูน้อยเป็นหนึ่ง ขอทำการ หาอาวุธแป๊บหนึ่ง เหมือนเดิมครับอาวุธที่ผมใช้แกตลิงนะครับกับกับเออ ไหนอะมันชื่ออะไรอะ ไหนไหนไหน โอเคครับไป ขอเติมน้ำยาเนี่ยครับปึ๊บโอ้โห อะไรเนี่ยช่องบัฟเพิ่ม ไม่คุ้มเลยอันนี้ขอ ชิ้นส่วนไว้ก่อนนิดนึง ปลาดาวไม่คุ้มเลย นี่อะไรเนี่ย โอเคสิบห้าคุ้มอยู่นะครับไป สวยเบอร์เซอร์เกอร์พอดี ร้อยหนึ่งนะครับ แบตเหลือสิบเจ็ดแล้วป่ะ นี่ก็เข้านะ โอเคนะครับเดี๋ยวเกมใหม่ๆก็จะเพิ่มมานะครับใครที่ขอเกมอะไรนะ My Survive o t o Origin เดี๋ยวทำให้นะครับตอนนี้ยังไม่ทำนะครับโอเคครับเข้าเกมมาเสร็จแล้วนะครับมันก็จะมีโอเคไปหนึ่งลบไปก่อนลบไปนะครับ นี่ก่อน ไปหนึ่ง ไหนเอ่ย เนี่ยครับคือโหมดอยู่ตรงนี้เห็นไหม ไม่ใช่โหมดดิภารกิจอยู่ทางซ้ายนะครับเดี๋ยวผมไปหนึ่งขอผมขอเคลียร์ มันก่อนเนี่ยบอกนะครับเปิ๊บเปิ๊บเคลียร์ไปหนึ่ง โอเค โหมดนี้สงสารนะคนบางคนมือถือไม่แรงเล่นไม่ได้นะ นะครับ โอเค รีบทำดิรีบมา โอเคเดี๋ยวเนี่ยไอหุ่นเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้หรอกนะครับฆ่าก็ฆ่าไม่ตายนะครับมาพูดถึงครับก็คือเนี่ยภารกิจอยู่ตรงนี้นะผมนะครับก็คือ เนี่ยครับช่วยเหลือทาโร่ตามหาเจ้านายในศาลเจ้านะครับช่วยอัศวินฝึกหัด รีบฆ่าดิ เนี่ยครับก็คือ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้แสบตาเหลือเกิน นะครับ ก็คือเออเขาไอสัตว์เลี้ยงตัวใหม่อยู่บริเวณแถวนี้นะครับให้เราเคลียร์แถวนี้ให้จบนะครับ โอเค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 เป็นหนึ่ง โอเคเขาเคลียร์นะครับเป็นหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนั่นเอง เอาไม่ใช่บัฟเบอร์เซอร์เกอร์ไปโอเคนะครับ โอเคไปรีบไปช่วย engineer ก่อนไม่ใช่ engineer ดิ engineer บอกว่าต้องซ่อม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอเคลียร์ไปหนึ่งก่อนโอเคนามานาหมดนะครับ โอเคนะครับก็ เนี่ยสัตว์เลี้ยงอยู่บริเวณแถวนี้ให้เราเคลียร์แถวนี้ไปหมดเลยนะนะครับ สวย ได้อันนี้ต้นเกมมาคุ้มมากอ่ะ เออผมแนะนำนะใครที่เล่นหนังเนี่ยให้เอาอันนี้มาเลยนะครับมานาผมมานาจำเป็นมาก สวยแล้ว โอเค ลุงจะสัตว์เลี้ยงแมวมาดีกว่า ไปเดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่ผม เอ่อช่วยไอ้ทาโร่ได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับตอนนี้เคลียร์เสร็จแล้วนะครับก็ได้ทาโร่ตรงนี้ทาโร่อยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ โอเคนะครับบล็อกบล็อกนี่เห็นไหม ก็เสร็จแล้วนี่คือช่วยทาโร่เสร็จเรียบร้อยนะครับก็อันนี้คือรับทาโร่เรียบร้อยนะครับก็ ไปเล่นกันก็ได้นะครับตรงนี้อยู่ตรงนี้นะ ครับเคลียร์บริเวณส่วนตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอทำการเคลียร์เคฟเอ้ยเคลียร์ wave อื่นบ้างนะครับ ไป อ่าโอเคนะครับผมเมื่อกี้ผม ยังไม่ทำ quest ไม่ทันผ่านครับ quest มันบอกว่าเดี๋ยวผมให้ดูก่อนไปหนึ่ง quest มันบอกว่านะครับช่วยทาโร่ตามหาเจ้านายในศาลเจ้านะครับ ก็คือเราต้องไปช่วยทาโร่ในเมื่อกี้ครับแล้วก็พาครับพาไปส่งที่ศาลเจ้าข้างบนนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ผมตายก่อนนะครับเลยไม่ทันได้นะครับ โอเคให้ส่งตรงนี้เนาะเดี๋ยวรอใหม่นะครับ ครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้บ๊อบบ๊อบ เห็นไหมแล้วก็ เดินมาชั้นล่างนะครับ หนึ่งสอง ulti หนึ่งสอง ulti หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคนะครับ อันนี้คือเจ้านายอยู่ตรงนี้นะครับเราต้องทำการเคลียร์ มอนส์นะครับ ตรงนี้เสร็จนะครับ มีมอนเยอะว่ะ เอาเป็น skill แล้วกัน ulti มันเด้งได้แล้ว หนึ่งสอง มันจะมาตอนนี้เนี่ย โอเคครับก็ เราจะเอเลี่ยนมาวะ โอเคไปหนึ่ง สอง หนึ่งสอง โอเคหกเกียร์ไปหนึ่งนะ ทำไมรับชิบะดูยากจังเลยคลิปนี้ ยากแต่เพราะเราไม่เข้าใจแหละนะครับ โอเค โอเคนะครับ ก็เสร็จแล้วครับ ก็ได้ทันเอ่อทาเอ่อทาโร่นะครับ ผู้สัตว์มาแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ไปตายเลยก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปตายครับ